สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทิครัวไทยจะชวนทำเมนูถั่วลิสงทอดโรยเกลือนะคะ ทำไว้รับประทานเล่นหรือไว้ทำไว้ประกอบอาหารก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย นี่ก็คือถั่วลิสงจำนวน 300 กรัม เราล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ น้ำมันพืช 100 มิลลิลิตรค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา แล้วก็เตรียมกระดาษซับมันไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือวัตถุดิบในการทำค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเทน้ำมันลงกระทะเลยค่ะ ยังไม่ต้องติดไฟนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วลิสงลงไปคลุกกับน้ำมันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ให้น้ำมันทั่วถั่วลิสงเลยค่ะ เมื่อทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปติดไฟได้เลย เราจะใช้ไฟอ่อนๆในการทอดถั่วลิสงนะคะ วิธีทอดก็คือกลับข้างบนลงล่างแบบนี้ค่ะ กลับให้ทั่วเลยนะคะ วิธีทอดแบบนี้จะทำให้ถั่วสุกทั่วแล้วก็เปลือกเขาจะไม่หลุดออกจากเม็ดถั่วค่ะ พอคั่วไปสักพักหนึ่งนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าสีเปลือกของเขาเริ่มเปลี่ยนค่ะ เราก็นำขึ้นมาเช็คความสุกของเขาค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วแบบนี้เราก็ดับไฟได้เลย แล้วระหว่างดับไฟไปแล้วนี้เราก็ยังคั่วเขาอยู่นะคะ คั่วให้ความร้อนเขาคลายออกนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ อาจจะใส่กระชอนหรือตะแกรงอะไรก็ได้นะคะ เราก็ให้น้ำมันหยดออกลงมาก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็นำไปเทลงใส่ลงกระดาษซับมันเลยค่ะ ค่ะ เทลงแล้วก็กระจายแบบนี้นะคะ เพื่อว่าความร้อนเขาจะได้ระบายออกค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้ความร้อนเขาคลายออกนะคะ จากนั้นพอความร้อนคลายออกแล้วนะคะ เราก็นำเกลือมาโรยได้เลยค่ะ เกลืออาจจะโรยไม่หมดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ